วาไรตี้ db22 ภูมิใจเสนอ วันชโลมเลือด โดยสยุมภู ทศพล นอร์แมนจากคำคม ข้างล่างมีทหารเวียดนามเหนืออยู่ หกสิบสี่ คน พร้อมด้วยอาวุธประจำกายและอาวุธหนักพร้อม คุณจะลงมาทำไมกัน มันไม่ปลอดภัย สู้นั่งอยู่ที่ Boulder Control ไม่ได้หรอกครับ อย่าพูดไปเล่นไปหน้าคำคม ผมจะลงไปจริงๆ เรื่องจริงครับ ทหารเวียดนามเหนือทั้ง หกสิบสี่ คนมีจริงๆ แต่ทว่าไม่มีลมหายใจเสียแล้ว ลงมาเลยถ้าคุณแน่ใจว่าตัวเองไม่กลัวผีอะ ชอปเปอร์โรยตัวลงมาอีกครั้ง บันไดเชือกถูกทิ้งลงมาก่อน ชั่วอึดใจ ผมก็มองเห็นกระบาลอันแดงแจ๋ของเจ้านาย ปีนลงมาอย่างระมัดระวัง My God นี่พวกคุณฆ่ากันบนยอดเขาที่มีพื้นที่แคบๆอย่างนี้เหรอครับเนี่ย ในขณะที่พูด นอร์แมนก็เดินสำรวจศพของทหารเวียดนามเหนือไปรอบๆด้วยอาการตื่นเต้น และในขณะเดียวกันชอปเปอร์ทั้งสามตัวก็เริ่มลำเลียงอาวุธหนัก และทหารที่อยู่บนยอด เจ็ดแปดแปด เก้าสามหก มายังยอดเถิดเทิงเป็นโกลาหล คำคมหันไปกำชับให้สมพรเป็นคนวางแนวที่ตั้งอาวุธหนักอีกครั้ง แล้วพาผมกับนอร์แมนเคลื่อนที่ลงมาจุดรวมพลเบื้องล่างเพื่อรอแผนเข้าตรวจค้นในหมู่บ้านชาวแมว ซึ่งถูกทหารรับจ้างล้อมเอาไว้แล้วในขณะนี้ก่อนจะเริ่มโจมตี นอร์แมนหยุดยืนระหว่างซากศพของทหารเวียดนามเหนือและทหารรับจ้างที่กอดก่ายกันกลมดิกอยู่ณบริเวณเส้นทางขึ้นยอดเขา My God มันเป็นการประจันบานครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมได้เคยเห็นมาในสมรภูมิลาว ทั้งสองทหารกล้าที่นอนไร้วิญญาณอยู่เบื้องหน้าผมณบัดนี้ คือยอดนักรบผู้กล้าหาญผมไม่เคยตะขิดตะขวงใจเลยแม้แต่น้อย ที่จะทำความเคารพให้แก่ความเกรงกล้าของสองนักรบผู้นี้ พูดจบนอร์แมนก็ชิดเท้าแสดงความเคารพศพทหารทั้งสองสัญชาติที่นอนกอดกันก้มดิกอยู่เบื้องหน้า อย่าว่าแต่นอร์แมนเลยครับแม้แต่คำคมเอง ก็ต้องยกมือกระทำความเคารพให้แก่ทหารหาญทั้งสองที่สูญเสียชีวิตอย่างชนิดแลกดาบปลายปืนกันในระยะประชิดตัว ดาบอาก้ากับดาบ เอ็ม สิบหก ไม่มีใครเหนือกว่าใคร แต่สิ่งที่เหนือกว่าก็คือน้ำใจที่กล้าเกินมนุษย์ของทหารหาญทั้งสอง ศพทหารรับจ้างทั้งห้าศพถูกห่อด้วยผ้ากันฝนปันโจ และถูกลำเลียงขึ้นไปบนยอดเขาในเวลาต่อมา ไร่ฝิ่นที่งามสะพรั่งแหลกลานไม่มีชิ้นดีทั้งแรงระเบิดทั้งการเหยียบย่ำของทหารรับจ้าง ทำให้ต้นฝิ่นหักระเนระนาดราบไปเกือบครึ่งบริเวณ อาหารสดทุกชนิดได้รับการสนับสนุนจากบก.ส่วนหลังในสองชั่วโมงต่อมา อาวุธยุทโธปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นกระสุนปืนชนิดต่างๆถูกลำเลียงมาไม่ขาดระยะ ทหารชุดลาดตระเวนส่วนหนึ่ง ถูกส่งลงไปยังทางลาดด้านที่เป็นเส้นทางเข้าสู่เนินสกายไลน์วัน เพื่อหาที่เหมาะสมสร้างฐานปฏิบัติการต่อไป สามชั่วโมงต่อมา ทหารรับจ้างกองร้อย สองจุดสาม ก็เคลื่อนที่ลงไปเสริมแนวยังพื้นที่ด้านตรงข้ามกับหมู่บ้านแมว เป็นแนวยาวเกือบตลอดไหล่เขา จนกองร้อยหนึ่งรับหน้าที่ตรวจค้นหมู่บ้าน ก่อนที่จะขึ้นไประวังป้องกันหมวดอาวุธหนักต่อไป ก่อนอาหารเที่ยงจะเริ่มต้นขึ้นทหารรับจ้างกองร้อยหนึ่งที่โอบล้อมหมู่บ้านแมวอยู่ ก็ร้องตะโกนให้ชาวแมวทุกคนออกมาจากบริเวณบ้านให้หมดสิ้น ชาวแมวทั้งชายและหญิงลับๆล่อๆออกมาจากที่ซ่อนด้วยอาการกลิ่งเกรง ทุกคนถูกตรวจค้นร่างกายอย่างละเอียดถี่ถ้วน พร้อมกับถูกสอบสวนเป็นรายบุคคลถึงจำนวนที่แน่นอนอีกครั้ง ผู้ชายสิบสามผู้หญิงสิบสองคน มันขาดหายไปจากยอดสามสิบคนที่หมู่สมพรตรวจการพบอย่างน่ากังขา คำคมออกคำสั่งบุกเข้าตรวจค้นทันที ผมนอร์แมนหมู่สมพรเคลื่อนที่เข้าไปทางเบื้องหลังของเล้าหมู แล้วคลืบคลานเข้าไปยังบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งมองเห็นบานหน้าต่างแง้มออกมาอย่างน่าผิดสังเกต เสียงหน้าต่างบานเดียวของบ้านมุงแฝดหลังสับปะรังเคนั้นไหวยวบ ร่างของชายฉกรรจ์นายหนึ่งกระโจนผางทะลุผ่านหน้าต่างออกมาเหมือนกับนักกายกรรม เนื่องจากหน้าต่างของบ้านหลังนั้นสูงพอสมควร ร่างของมันก็เลยเสียหลักหมุนคว้างอยู่กลางอากาศ นอร์แมนวาดลำกล้องปืน เอ็ม สิบแปด ขึ้นหาเป้าหมายก่อนที่ผมจะปรามได้ทัน ประสาทหูของผมก็อื้ออึงไปด้วยเสียงระเบิดอันถี่ยิบของกระสุนที่พรั่งพรูเข้าหาเป้าหมายที่กำลังตีลังกาอยู่กลางอากาศนั้น เร็วมันถือระเบิดอยู่ในมือ นอร์แมนแหกปากร้องขึ้นมาอย่างสุดเสียง ผมเย็นเยียบเข้าไปถึงไขสันหลัง ประสาทส่วนที่หกอันเร้นลับบงการให้ผมฟุบหน้าลงแนบกับพื้นดิน มือทั้งสองยุกขึ้นประสานกุมศีรษะเอาไว้แน่น เสียงวัตถุตกกระทบพื้นอยู่เบื้องหน้าได้ยินถนัดหู ผมหรี่ตามองดูมองเห็นทหารเวียดนามเหนือที่เพ่นออกมาจากหน้าต่างแล้วโดนกระสุน เอ็ม สิบแปด ของนอร์แมนเข้าอย่างจังเบอร์ ล้นตุ๊บลงมากองอยู่เบื้องหน้า และห่างออกไปเพียงเล็กน้อย ระเบิดมือจีนแดงชนิดสากกระเบือ กลิ้งหล่นอยู่มองเห็นถนัดตา ปาฏิหาริย์ลูกระเบิดด้านผมนอร์แมนและหมู่สมพร รอดตายอย่างหวุดหวิด ทหารรับจ้างสามสี่คนซึ่งเพิ่งจะเคลื่อนที่ตามผมมาคลานถอยกลับไปอย่างลุกลี้ลุกลน เฉยๆบิ๊กแมนอย่าเพิ่งขยับตัว หมู่สมพรพูดพลางคลานสี่ตีนเข้าไปหาลูกระเบิดท่ามกลางความตกตะลึงของผมและนอร์แมน จนกระทั่งออกปากร้องห้ามไม่ทัน หมู่สมพรคลานเข้าไปอยู่ที่ลูกระเบิดด้านลูกนั้นยังชั่วอึดใจ ผมมองเห็นเขาก้มหน้าลงสำรวจลูกระเบิดอยู่ชั่วครู่ ก็หันกลับมามองดูผม พูดขึ้นช้าๆด้วยน้ำเสียงที่ปราศจากอาการตื่นเต้น ไม่แน่ใจว่ามันจะด้านหรือว่ามันเป็นลูกถ่วง เวลาสายชนวนถูกดึงออกมาแต่ทว่าตับเชือกขาดเสียก่อน ระวังผมจะโยนมันเข้าไปในไร่ฝิ่นข้างหน้าโน่น หมู่สมพรค่อยๆลุกขึ้นนั่งคุกเข่า ผมมองเห็นเขาจ้องลูกระเบิดสากกระเบือเหมือนกับจะชั่งใจอยู่ชั่วครู่ ก็ตัดสินใจหยิบลูกระเบิดขว้างขึ้นมาพร้อมกับดึงเชือกสีขาวที่ขาดห้อยอยู่บริเวณด้ามออกแรงดึงเต็มที่ แล้วขว้างเจ้าสากกระเบือดังกล่าวเข้าไปในไร่ฝิ่นเต็มแรง ต้นฝิ่นหักระเนระนาดกระเด็นฉุยเหมือนกับถูกเฉือนด้วยของมีคม สะเก็ดระเบิดปลิวว่อน บางชิ้นพุ่งแฉลบผ่านศีรษะของพวกผมส่งเสียงวืดวาดจนเย็นเฉียบเข้าไปถึงไขสันหลัง ก่อนที่ผมจะตั้งตัวติดหมู่สมพรก็วิ่งพรวดพลาดเข้าไปในบ้านสองชั้น ซึ่งประตูทางเข้าเปิดหราอยู่นั้นด้วยความรวดเร็วประดุจลมเพชรหึง ผมกับนอร์แมนเคลื่อนที่เข้าบล็อกบริเวณด้านข้างของบ้านดังกล่าวเอาไว้อย่างเงียบเชียบ บิ๊กแมนผู้หญิงแมวโดนฆ่าตายอยู่ในนี่คนหนึ่งครับ เสียงของหมู่สมพรดังลั่นอยู่ในบ้าน ผมกระชากแขนเสื้อนอร์แมนเผ่นพรวดตามเข้าไปอย่างชนิดไม่ต้องหายใจ บ้านของแมวที่มองเห็นภายนอกที่ปลูกเป็นแบบสองชั้นนั้น แต่เมื่อหลุดไปถึงข้างในก็ปรากฏว่าบ้านดังกล่าวมีเพียงชั้นเดียวเท่านั้น ส่วนที่ใช้เป็นที่หลับนอนถูกยกขึ้นสูงจากพื้นดินจนกระทั่งมองดูเหมือนกับบ้านหลังนั้นเป็นบ้านสองชั้นอันผิดธรรมดาธรรมดาของบ้านแมวโดยทั่วไป บนฟากไม้ที่เกะกะและรกรุงรังนั้น ร่างของสาวแมวนอนตาเหลือกโพลงดูในสภาพเปลือยครึ่งตัว ที่บริเวณลำคอเขียวคล้ำเหมือนกับโดนบีบเคล้นด้วยมือที่แข็งแรง ลิ้นแลบออกมาจุกที่ริมฝีปาก มองดูเหมือนกับเศษผ้าขี้ริ้วที่ม้วนเป็นก้อนกลมๆและยัดคาเอาไว้ เสียงระรัวของปืนอากาที่ดังระงมออกมาจากบ้าน สามถึงสี่ หลังที่อยู่ห่างออกไป ทำให้ผมนอร์แมนและหมู่สมพรกระโจนพรวดเข้าไปซุกตัวอยู่ข้างๆกระสอบข้าวที่วางซ้อนกันอยู่ริมผนังด้านหนึ่ง พร้อมกับสอดสายตาทะลุรอยแตกของฝากระดานมองออกไปยังภาพที่สับสนวุ่นวายอยู่เบื้องหน้า ร่างของทหารเวียดนามเหนือคนหนึ่งเลือดท่วมตัววิ่งไหลเอียงกระเซาะกระเซิงออกมาจากแนวรั้ว ปืนอากาศที่ถืออยู่ในมือติดดาบปลายปืนขาววับ จุดหมายปลายทางของมันมุ่งหน้าเข้ามาทางที่พวกผมหลบอยู่พอดิบพอดี สิทธิ์กูมึงไอ้แก้ว หมู่สมพรคำรามออกมาเสียงลึกๆและค่อยๆฉากเว็บออกไปจากประตู เขาไปยืนซ่อนอยู่ตรงมุมบ้านอย่างเงียบเชียบ ผมกับนอร์แมนเอาปากกระบอกปืนค่อยๆกระทุ้งกระดานที่อยู่ข้างๆกระสอบข้าวสาร ความบอบบางทำให้มันหลุดออกทางกระบี่จนมองเห็นภาพของทหารเวียดนามเหนืออย่างถนัดถนี ทหารเวียดนามเหนือวิ่งหนีตายหน้าเลือดเข้ามาอย่างไม่คิดชีวิตมันผ่านเล้าหมูเข้ามาเลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าขึ้นสู่ยอดเนิน พอร่างของมันคล้อยหลังหมู่สมพรซึ่งคอยจังหวะอยู่แล้วก็กระโจนพรวดเข้าประกบด้านหลังพร้อมกับเตะขวาตามเข้าไประหว่างก้นกบกับด้านหลังด้วยรองเท้าคอมแบทหัวเสริมเหล็กเต็มแรง ทหารเวียดนามเหนือร้องจาก มือทั้งคู่ตะครุบลงไปคุมห้องเครื่องแน่น หมู่สมพรกระแทกพานท้ายปืนลงไปบนท้ายทอยสุดแรงเกิด พลัก พานท้ายกระทบต้นคอด้านหลังของมันเต็มแรงจนทำให้มือทั้งสองของมันหลุดจากห้องเครื่องชั่วขณะ ทำอากับกริยาเหมือนกับจะยกขึ้นมาไขว่คว้าอากาศ แล้วก็ผงะคว่ำหน้ากระเสือกกระสนเหมือนกับปลาโดนทุบหัว